สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปหาเงินนะครับ แอปนี้ชื่อว่า eSport นะครับ ก่อนอื่นก็ขออภัยในการแนะนำที่มีเสียงรบกวนเยอะนะครับ และการแนะนำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แอปนี้หาเงินง่ายๆครับ โดยการดูโฆษณานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ถ้าเราเข้ามาแล้ว เรามาหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะรอนานนะครับ ถ้าเราไม่กดหน้าจอ มาหน้านี้ปุ๊บเราก็กดหน้าจอเลยครับ หน้าจอ โอเค ทีนี้เข้ามาหน้านี้แล้วครับ เข้ามาหน้านี้แล้ว ให้เพื่อนๆกด Register นะครับตรงขวามือนะครับ กดเข้ามานะครับ โอเค ส่วนอันนี้สำคัญนะครับ1 IP ใช้ได้แค่1เครื่องเท่านั้นนะครับ1 Wi-Fi ก็ใช้ได้แค่1เครื่องเท่านั้นนะครับ1ซิมสมัครเน็ตแล้วก็ใช้ได้แค่1เครื่องนะครับเปิดปล่อย Wi-Fi ให้อีกเครื่องหนึ่งใช้ไม่ได้นะครับ จะถูกระงับนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขของเขานะครับ เพื่อนๆก็ลองอ่านดูนะครับ อ่านเสร็จแล้วเราก็มากด Account นะครับ โอเคเข้ามาแล้วนะครับ Username นี้คือไม่ได้ใส่ชื่อนะครับ เพื่อนๆ เราต้องใส่อีเมลนะครับ เดี๋ยวผมใส่อีเมลนะครับ ใส่อีเมล การรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ไก่เยอะ ใส่ช่องที่2ก็ใส่ password นะครับ ช่องที่3ก็ confirm password โอเค ทีนี้ เราก็กดตกลงด้วยนะครับ ทางขวา ส่วนช่องที่4นี้สำคัญนะครับ ให้เพื่อนๆใส่ตามผลนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้ว ให้เพื่อนๆจดสมุดไว้เลยนะครับ 6 D I F 8 M ย้ำนะครับ 6 D I F 8 M นะครับ ตัว N นะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับ เห็นไหมครับตอนช่องที่4 ให้เพื่อนๆใส่ตามผลเลยครับ 6 D I F 8 N นะครับ 6 D I F 8 N นะครับ เดี๋ยว รหัสแนะนำเดี๋ยวผมจะ ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนช่องที่5ให้เพื่อนๆใส่ ความรหัสความปลอดภัยนะครับ ผมใส่2530 2533นะครับเพื่อนๆก็ใส่ยังไงก็ได้ครับแล้วแต่ ส่วนรหัสแนะนำนี้เดี๋ยวผมจะ พิมพ์ไว้ใต้คลิปด้วยนะให้เพื่อนๆไปดูได้นะครับถ้าดูไม่ทัน ให้เพื่อนๆเอาสมุดจดไว้เลยนะครับ86 IF อ๋อขอไปครับไม่ใช่6ครับ ไม่ใช่8ครับ6ครับ 6 DIF 8 N นะครับแล้วกด ตอนนี้นะครับตรงขวามือนะครับ กดเข้าไปแล้วจะมาหน้านี้นะครับ มาหน้านี้ปุ๊บให้เราใส่ อีเมลที่ เราลง ที่เราใส่เมื่อกี้นะครับ ผมก็ใส่นะครับ แล้วก็ใส่ password ด้วยนะครับ แล้วกดล็อกอินนะครับทางซ้ายมือ โอเคทีนี้เข้ามาหน้านี้นะครับ เข้ามาหน้านี้แล้วให้เรากดตรงสีฟ้านะครับตรง World อะไรประมาณนี้นะครับน่าจะ แต่ให้เรารอนะครับ โอเครอแล้ว เพื่อนเห็นไหมครับ ตรง สีชมพูนะครับเห็นนะครับข้างบนที่มันมี96/100นะครับ อันนั้นคือให้เรากดวันละ100ครั้งแต่ผมกดไป4ครั้งนะครับได้20แต้มนะครับ20แต้มนี่คือ ตรงสีเหลืองๆนะครับตรง สี เขียวนี่คือไอเดียของเราครับ สมมติว่าเพื่อนๆมีไอเดียนี้เพื่อนๆก็แนะนำเพื่อนของเพื่อนๆไปนะครับ ส่วนของผมก็ให้เพื่อนๆใส่ตามผมเลยครับ 6 DIF 8 N นะครับ ให้ใส่ตัว P เล็กตัว P ใหญ่ให้ตรงนะครับเห็นไหมครับ ตรงสีเขียวนี่ครับ เพื่อนๆจกไว้เลยครับแล้วทีนี้ เข้ามาแล้วให้กดตรง World นะครับสีฟ้านะครับสีฟ้า เราก็กดดูโฆษณานะครับ แล้วก็กดเข้าไป รอสักครู่นะครับ โอเค ทีนี้โฆษณาก็ได้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีกากบาท ถ้าดูเสร็จแล้วจะมีกากบาทให้เรานะครับ แต่ขออภัยนะครับ มีการสะดุดกัน ไปเรื่อยๆ โอเค ทีนี้เห็นไหมครับ จะมีกากบาทสีแดงๆ แล้วก็กดตัวนี้ไปนะครับเพื่อนๆ กดตัวนี้ไป โอเค ทีนี้ เราก็ได้แล้วครับ 20 แต้มนะครับ เห็นไหมครับ ได้เยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวผมดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ หรือเอา Wi-Fi อาจจะไม่แรงนะครับ เหมือนมันสะดุด สะดุดอีกแล้วนะครับ เราก็รอสักพักนะครับ ไม่เกิน 30 วินะครับเพื่อนๆ โอเค ทีนี้ได้แล้วครับ กากบาทเราก็กดตรงกากบาทนะครับ ทีนี้เราก็ได้เพิ่มมาอีก5แต้มนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ วันหนึ่ง100 ครั้งก็500แต้มนะครับ แต่ถ้า ที่ดูโฆษณาของเราหมด เห็นไหมครับ ตอนสีแดงที่ผมแนะนำไปตอนแรกนะครับ ตอนนี้เหลือ 94 แล้ว ถ้าเรา อยากดูเพิ่ม มากกว่า 100 ครั้ง แล้วก็ มาดูนี่ครับ วิธีนี้นะครับ โอเค กดตรงสีเขียวๆนะครับเพื่อนๆ ตรงสีเขียวๆนะครับ แบนเนนอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ กดตรงกลางสีเขียวๆนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ที่ผมชี้ใส่ไปใส่มานะครับ กดไป แล้วจะมีให้เรานะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ จะมีดาว1ดาว และจะมี ตรงฟ้า แรดอะไรนะครับ มีให้เรานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ของผมมีอยู่ 94 นะครับ เหลือ 94 ครั้งนะครับ เอา ไปหน้าไหนล่ะ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ โอเค ทีนี้ผลเพิ่มมาเป็น สาร ได้เพิ่มมา3ครั้งนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมกดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ให้มันเต็ม100ไปเลย เห็นไหมครับเพื่อนขึ้นแล้วครับ แค่ให้เรากดเข้าไปแล้ว มันก็จะขึ้นให้เรานะครับ ถ้าเข้าหน้าเว็บก็ให้เรากดกลับไปนะครับเพื่อน เพิ่มมาเป็น100ครั้งนะครับ ส่วนการถอนก็เดี๋ยวนะครับ นี่ อันนี้คือข้อมูลผู้ใช้นะครับ เดี๋ยวมันดูข้อมูลผู้ใช้กันนะครับ ให้กดตรงเมนูนะครับ แล้วข้อมูลผู้ใช้เราก็กดเข้าไปครับ ให้เราใส่ชื่อ และใส่นามสกุล ช่อง2นะครับ ช่องที่3ก็ใส่เบอร์ไป ช่องที่4ให้เราใส่ เบอร์ True Wallet นะครับ True Money นะครับ ที่เราสมัครนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับ เบอร์ที่เราสมัคร True Money นะครับ แล้วใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะความผมก็ โอเค ได้แล้วนะครับทีนี้ ส่วน password ก็อันนี้ไม่ต้องใส่นะครับข้างล่างนะครับเพื่อนๆใส่แต่ข้างบนนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เปลี่ยน password ก็ ยังไม่ต้องใส่แล้ว เราก็ใส่ชื่อใส่นามสกุลใส่เบอร์โทร แล้วใส่เบอร์ True Money นะครับ แล้วเซฟไป แค่นั้นเองนะครับเพื่อนไม่มีอะไรมาก ส่วนการถอนครับก็ เราก็กดเมนูไปแล้วมาด้านช่องที่3นะครับ ที่ถอนเงินนะครับ นี่ครับ จำนวนเงิน จำนวน point นะครับ ที่เป็นแต้มนะครับ100 point เท่ากับ1บาทนะครับ ถ้า 1,000 ก็ 10 บาทนะครับเพื่อน เพื่อนๆก็ ใส่ จำนวน แล้วกดตัวนี้นะครับ ตรงสีดำๆนี้ครับข้างล่างนี้นะครับ100 point วันหนึ่งก็ได้500 point นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูนะครับ ส่วนการค่าธรรมเนียมก็ 10% นะครับ การโอนเงินเข้าบัญชีไม่เกิน 1 วันในการทางการครับ ง่ายๆครับ เพื่อนๆก็ ใส่รหัสผลแล้วเข้ามา แล้วก็อยู่ทีมเดียวกัน เพื่อนๆก็เอารหัสเพื่อนๆนี้นะครับ ตรงสีเขียวนี้ครับ ที่เป็นของผมนี่ครับ ไม่ใช่ของผมนะครับ 6Dif8m ของเพื่อนๆอาจจะไม่เหมือนของผมนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ให้ เอารหัสนี้ไปแนะนำเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ที่เพื่อนๆรู้จัก แล้วเราก็จะได้มาอยู่ทีมเดียวกันด้วยครับ ส่วนคำแนะนำก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไอเดียไลน์ไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ ส่วนการแนะนำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ